ซื้อบ้านกับลลิลคุณจะได้อะไรบ้างไปดูกัน
โอเคครับผมวันนี้ผมขออนุญาตมานำเสนอบ้านแลนซิโอจาก Lalin Property นะครับบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดดีไซน์สไตล์ฝรั่งเศสนะครับแบบ French Colonial ให้ทั้งความพรีเมียมให้ทั้งความสวยนะครับผมบอกเลยว่าถูกใจคนทุก generation แน่นอนครับ อย่างแรกที่เพื่อนๆจะได้เลยนะครับก็คือได้ฟังก์ชันจัดเต็มนั่นเอง พื้นที่ใช้สอยบอกเลยก็กว้างมากๆนะครับอยู่หลายคนก็ไม่อึดอัดจอดรถได้ 2 คันสบายๆห้องนั่งเล่นก็ใหญ่เชื่อมต่อทุกมุมบ้านได้อย่างลงตัวครับผมอย่างที่2นะครับตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่สุดๆนะครับบ้านแลนซิโอออกแบบพื้นที่ให้ยืดหยุ่นนะครับผมเพื่อนๆสามารถจัดห้องที่เหลือได้เป็นสตูดิโอถ่าย TikTok ขายของอะไรก็เอาอยู่นะครับพื้นที่เยอะมากนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลย นอกจากนี้นะครับผมเราก็ยังมีส่วนกลางนะครับผมเอาไว้พักผ่อนเนาะไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสสระว่ายน้ำต่างๆนะครับผมระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงอีกให้ลูกบ้านนะครับผมรู้สึกอุ่นใจนะครับที่ได้อยู่บ้านของลลินนั่นเอง
และทั้งหมดนี้นะครับผมราคาเพียง 4 ล้านบาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆจะได้บ้านที่ฟังก์ชันครบแบบนี้เลยนั่นเองครับและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับผมตอนนี้ทาง Lalin Property มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมที่จะมอบให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับสามารถทักไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ใน inbox ทุกช่องทางของ Lalin Property เลยครับผม